ขอให้คนไทยทุกคนได้พิจารณาให้เข้าใจถึงคุณค่าของความดี ความงาม และความเจริญทั้งปวง ความมั่นคงหนักแน่นในความถูกต้อง ด้วยเหตุผลและความจริง แล้วช่วยกันสืบสานรักษาให้ดำรงอยู่ไม่ขาดสาย และสร้างเสริมต่อยอดให้รุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 8 ปีฉลูผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง สังคมติดลบ สยบด้วยพลังบวกค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube และ Instagram ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อความคิดเหมารวมของประชาชนบางส่วน ก่อให้เกิดการแพร่สะพัดของข่าวปลอมที่เป็นอันตรายไม่แพ้การระบาดหนักของไวรัส ในวันนี้เรามีบทความดีๆ Active Your Optimism สังคมติดลบ สยบด้วยพลังบวกจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาฝากค่ะ ในช่วงนี้แรงและร้ายได้กลายเป็นวัฒนธรรมของสังคมออนไลน์ แทบทุกโพสต์มักจะมีคอมเมนต์ที่ใช้คำรุนแรง หรือแสดงความขัดแย้งเกลียดชัง หลังจากที่เทคโนโลยีดิจิทัลเปลี่ยนสื่อโซเชียลให้กลายเป็นเวทีแห่งการแสดงความคิดเห็นที่ไร้ขอบเขต นับวันโลกออนไลน์ยิ่งจะมีแต่ความคิดติดลบที่ทำให้สังคมร้อนระอุคุกรุ่นด้วยความโกรธและความแตกแยก ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ทุกคนควรจะช่วยกันปกป้องโลกแห่งชีวิตจริง ไม่ให้จมดิ่งสู่คลื่นพลังลบของสังคมเสมือนแห่งโลกดิจิทัล จากการสำรวจความคิดเห็นของสาธารณชน วิเคราะห์ข่าวสารและทำวิจัยทางด้านสังคมวิทยา โดย Pew Research Center สำนักวิจัยที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดของสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2562 พบว่าคนอเมริกัน 2 ใน 3 หรือร้อยละ 64 ตระหนักว่าโซเชียลมีเดียเป็นแหล่งข้อมูลที่บิดเบือน ก่อความเกลียดชัง ทั้งก่อกวน คุกคาม ส่งผลกระทบในแง่ลบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม และแสดงความกังวลว่าผู้ใช้สื่อจะเชื่อทุกอย่างที่ปรากฏในโซเชียลมีเดีย รวมถึงเรื่องจรรยาบรรณของสื่อต่างๆ มีส่วนทำให้ความขัดแย้ง และความแตกแยกทวีความรุนแรงขึ้น สถานการณ์ของโซเชียลมีเดียในประเทศไทยก็อยู่ในภาวะเดียวกันกับผลการสำรวจดังกล่าว เกรียนคีย์บอร์ด ถือสิทธิก้าวล่วงบุคคลอื่น โดยเฉพาะบุคคลสาธารณะ รวมไปถึงนักรบใต้ดิน ที่รับจ้างสร้างข่าวปลอม บิดเบือนสถานการณ์ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองและธุรกิจ ตลอดจนกระตุ้นให้คนที่อ่อนไหวไปตามกระแส ร่วมแสดงความคิดเห็นแบบใส่อารมณ์จนสุดโต่ง บางคนก็มีความเชื่อแบบผิดๆว่าการวิจารณ์โจมตีจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของสังคมตามที่ตนเองต้องการ ด้วยเหตุที่สื่อออนไลน์ขาดกลไกกลางสำหรับคัดกรอง รวมถึงกฎหมายและกรอบการควบคุมที่ยังไม่เข้มงวดเด็ดขาด และอาจจะขัดแย้งต่อเสรีภาพในการพูดตามหลักประชาธิปไตย เพื่อให้สังคมดิจิทัลเป็นแหล่งให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ และเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง ผู้ใช้สื่อจึงต้องรู้จักคัดกรองตัวเอง และช่วยกันเพิ่มพื้นที่ให้กับทัศนคติเชิงบวกในโลกออนไลน์ ด้วยการร่วมแสดงความคิดเห็นในแง่บวก ทบทวนความคิดเห็นก่อนแสดงออกไป และดูแลให้สื่อออนไลน์ รักษาความเป็นกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ธรรมชาติการมองโลกของมนุษย์นั้นมีทั้งบวกและลบสลับกันไปตามเหตุผลและสถานการณ์ การมองโลกในแง่ร้ายด้านเดียว จะทำให้จิตใจมืดบอด มองไม่เห็นด้านดีของสิ่งต่างๆรอบตัว และด้วยสถานการณ์เช่นนี้ กอรมน.ขอให้ทุกท่านช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่งต่อหรือแชร์ข้อมูล ตลอดจนเลือกรับข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เพื่อช่วยลดปัญหา และไม่เป็นการสนับสนุนกระบวนการผลิตข่าวปลอม ที่สร้างความตื่นตระหนกและสับสนต่อประชาชนในสังคม สังคมติดลบต้องสยบด้วยพลังบวกเท่านั้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติได้เช่นกันค่ะ ด้วยการร่วมกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแล หากพบสิ่งผิดปกติในท้องที่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับช่องทางการติดต่อประสานงาน หรือแจ้งเหตุความมั่นคง สามารถแจ้งผ่าน call center 1374 ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอด 24 ชั่วโมง และในยามที่ประเทศชาติประสบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ กองทัพบกจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หรือผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 5685 ถึง 9 ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 19 กรกฎาคม เป็นวันที่ 200 ของปี หรือวันที่ 201 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 165 วันในปีนั้น วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2441 วันฉลองพระราชพิธีทวีธาภิเษกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงครองราชสมบัตินานเป็น2เท่าของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2441 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงประกอบพิธีมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หาก สยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยภาษายามีอารมณ์ ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ให้รบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ